ไปเลยพี่
สวัสดีครับผมวันนี้ เราก็ มีคัน test มาหนึ่งคันนะนี่ฮะดูสีสันนะ
สีสันสวยนะ
รอกไม่ต้องมองนะตาดิกตัวเดิมนะ
ว้าว
มองแต่คันนะ ตัวนี้เป็น6ฟุต8นะฮะ Ocean เดี๋ยวมาดูกันปลาย solid tip นะฮะ มาดูกันนะครับ สีสันใหม่ๆเลย weight ก็อยู่ที่ weight น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่4ถึง14 กรัมนะแล้วก็ สายก็4ถึง10 ปอนด์นะ ฮะเราจะตกอาจีกันนะฮะนี่ฮะ คันก็6ฟุต8นะฮะ ท่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูครับว่าเป็นยังไงขอให้ปลามกินหน่อย โอ้เรียบร้อย ปลาไม่กินนะฮะ พอแล้วอัดคลิปปลาไม่กินนะ <laughs> โอ้ไม่มีตัว
โดนแล้วครับโดนแล้วดู action ครับผม
มาละของเขา
action อะไรครับ action ครับ
ผมเปียมาเลียใบตองนี่นะฮะ
นี่ครับผม
โอเค
เรียบร้อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวมัน
โอเคพี่ เอครับผมคันอะไรพี่
คันOcean Seven นะฮะ อาเซนเซอร์นะ เซเว่น ซาเวตเอ็กนะฮะ ครับผม
โดนอีกแล้วคันโน้มสวยครับผม มาอีกแล้วมาแล้วเพื่อนผมมาแล้ว micro jig ครับจาก
สองนะ
ยุอะไรนะ LF นะครับผม10 กรัมนะครับผม มันโดนอีกแล้ว
สลิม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 
สลิมครับโอ้ยสวยๆครับเอ้ย โดนแล้วครับผมนี่โอ้ย
ต้องอย่างนี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาแล้ว ขอผลงานหน่อยครับ
สวยสวยนะ
นี่ครับผม
โอ
ไซส์
้
ลาบปลาสดๆนะครับผม
ปล่อยเลย
นี่ครับข้างทะเลตกขึ้นมาก็ลาบเลยนะครับผม
ยา
โอเคนะครับเดี๋ยวจะมากินลาบปลากันนะครับสดๆเลยโอเคตกแล้วขึ้นมากินสดนะครับโอเค นี่ครับผม
ได้
สดๆกันเลย
ตามตั้งใจเลย
นะครับลาบปลาสดนะครับ
เราก็มา
นี่ครับ
ข้าวไหม ข้าวอะไรพี่
นี่ครับ นี่ครับเนื้อหวาน
อ๋อใส่น้ำตาล
ถือว่าอร่อยมากครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอกินก่อน
ฮะพี่กินนอนอ่ะ
เรื่องปลาไว้ทีหลังโอเคครับปลา โดนอีกแล้วนะครับผม สนใจอุปกรณ์ ตกปลา ทะเลนะครับ จะเข้าเลือกชมได้ที่ร้าน S Fishing ชลบุรีนะครับผมมาอีกหนึ่งตัว สวยสวยสวย นี่ครับผม อาชีพครับผมเพื่อน ดูสายครับผม ไอเปียนะครับผม นี่ครับ ตกอาจิเนี่ยครับด้วย micro jig เคาะ micro jig ไอ้โดนแล้วครับผมคันอะไรครับผม
อัน Ocean Seven นะ
โดนแล้วครับผม นะดู action ครับผม action นี่ครับ
Solid นะฮะ solid นะฮะ
ไอ้ดูไซส์ครับผม
สลิมกัน
ไงสลิมเหมือนกัน
ไม่ใช่สลิมสลิมไม่ใช่สลิม
อ๋อไม่ใช่สลิม
ไม่ใช่เหรอ
micro jig ของอะไรครับผมพี่
Lure Factory ครับ
กี่กรัมหลุดพอดี
10 กรัม
นะฮะ
ตัวนี้
โอเคครับผม
모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby.